สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันหน่อยนะครับ เรื่องของการ protect แบตเตอรี่ หลังๆมานี้คนใช้แบตเตอรี่พวกนี้จำนวนมากนะครับ แล้วก็ ไวๆนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับรถ ไฟไหม้ ทีนี้ เราก็จะมาคุยกันว่าเรื่องของเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย จริงๆแบตเตอรี่มันมีความใจความสำคัญหลายอย่างสำหรับบางคนที่ประกอบแล้วไม่ปลอดภัยหรือใช้อุปกรณ์วัสดุที่มัน มัน ไม่ protect นะครับเอาไปวางไว้เฉยขั้วก็ไม่ได้ป้องกัน เอ่อเขาเรียกว่าเซต อุณหภูมิ set protection อะไรอะไรตัวอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ถูกต้อง มันก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ อันนี้เรามาดู บี เอ็ม เอส ตัวนี้สาเหตุที่ผมใช้ บี เอ็ม เอส ของ Daily เนี่ยเพราะว่ามันเซตอะไรต่ออะไรได้หลายอย่างเดี๋ยวไปดูกันว่าโปรแกรมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน ตัวนี้คือ Smart บี เอ็ม เอส นะครับ เป็น บี เอ็ม เอส ของยี่ห้อ Daily นะครับสามารถต่อโปรแกรมเข้าไปได้ เห็นไหม ตัวนี้ผมกำลังใช้งานอยู่ ดูครับ หน้าจอตรงนี้กับตรงนี้ต่างกันนิดเดียวเอง เห็นไหม นะครับ กินกระแสไฟอยู่ประมาณ แปด แอมป์ เห็นไหมครับ นี้ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก ก็คือต่างกันเล็กน้อย ซึ่งมันถือว่า ผมยอมรับได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านี้ ไอ้ตัวพวกวงจรพวกนี้ อ่า ตัว ตัวพวกโปรแกรมพวกนี้นะครับ มันสามารถเซตในเรื่องของ cell voltage ให้อยู่ใน กี่โวลต์นะครับ เห็นไหมผมก็ set sum volt high protect ไว้ ยี่สิบแปด นะครับ sum volt low ไว้ ยี่สิบสอง นะครับ set charge ไม่เกิน แปดสิบ แอมป์ discharge ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้ อ่า เดี๋ยวนะ ให้ดู separation protection protection เนี่ย มันสามารถตั้งได้นะครับ charge high temp หกสิบ เราตั้งเหลือ ห้าสิบ ก็ได้นะครับ เหลือ สี่สิบห้า ก็ได้ discharge high temp เท่าไหร่ ตั้งได้หมดเลยเห็นไหม protect ได้หมดเลย diff ระหว่าง อุณหภูมิที่มันอยู่ปกติแล้วมัน diff เกิน สิบห้า องศาก็จะตัดระบบ พวกนี้มันตัดระบบได้หมดเลยเห็นไหม MOSFET นะ temp ของตัว MOSFET ก็สามารถเซตค่าได้ ตั้งค่าได้ ทุกอย่างมันสามารถตั้งค่าได้หมดเลย เนี่ย ทำให้แบตเราเนี่ยมันก็ เอ่อเขาเรียกอะไร อายุการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ การป้องกันที่มันดีขึ้น ผมอาจจะเซตไว้สัก เอ่อ ห้าสิบ แอมป์ก็ได้นะครับ ชาร์จเข้าห้ามเกิน ห้าสิบ นะครับ discharge ห้ามเกิน หนึ่งร้อย ผมก็สามารถเซตได้หมดเลยนะครับ ข้อดีของมันนะ อุณหภูมิ ถ้าเทียบกับอุณหภูมิตอนนี้กับภายนอกเนี่ย ต่างกันเยอะ ตอนนี้อุณหภูมิ ในตัวมันจับได้ สามสิบสาม องศา เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิภายนอก อันนี้อยู่นอกบ้าน ใช่ไหม สี่สิบ องศา อันนี้ผมตั้งนี่ตั้งตั้งแบตเตอรี่ไว้ตรงนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือความแตกต่าง ในเรื่องของการ protect อุณหภูมิ บางคนบอกว่าไม่ได้เกิดจากแบตเตอรี่ มันเกิดจากที่ชาร์จ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จก็สำคัญ ที่ชาร์จบางชนิดเนี่ย ความร้อนสูงมาก เพราะฉะนั้นเราควรใช้ที่ชาร์จที่ มันมีอะไรอะปริมาณกระแสชาร์จสูงๆ แล้วปรับให้มันลงเหลือต่ำๆ พอมันปรับลงเหลือต่ำๆความร้อนที่มันจะออกมาจากตัวมันเนี่ย อย่างเหมือนตัวซูเออร์ตัวเนี้ย มันก็จะไม่ร้อนมาก พอมันไม่ร้อนมาก มันก็จะไม่เกิดการลัดวงจรหรือสายไฟ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เนี่ย บางครั้งเราใช้สายที่มัน มันทนกระแส ไม่ได้ มันก็จะเกิดความร้อน ตัวนี้ผมใช้สาย อ่า แปด A อ่า เจ็ด เอ ดับเบิลยู จี นี่ เจ็ด เอ ดับเบิลยู จี สองเส้น แดงสอง ดำสองนะครับ มันก็ไม่เกิดความร้อน พอไม่เกิดความร้อนทุกอย่างมันก็จะไม่มีปัญหา ขั้วต่อเราก็ใช้เป็นเอดิสัน เห็นไหม เอดิสันตัวนี้ทนกระแสได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ อย่างเงี้ยครับ เป็นต้น เพราะฉะนั้นสเปคอุปกรณ์ต่างๆสำคัญสำคัญมากนะครับ รถผมสมมุติถ้ารถผมเนี่ยอะไปดูรถผม รถผมจอดตากตากแดดทุกวันเลย อยู่ตรงนี้สองปีแล้วครับ ใช้แบตเตอรี่มาสองปีไปดูอุณหภูมิภายในเท่าไหร่ อุณหภูมิภายใน สี่สิบหก องศา เห็นไหม อีกนิดเดียว บี เอ็ม เอส ก็จะตัดละ เพราะว่า บี เอ็ม เอส มันจะมี มีอยู่ข้างในนี้ นี่ครับ บี เอ็ม เอส ก็ตัด หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย อินเวอร์เตอร์ก็ on ไว้ตลอดเวลา เห็นไหมผม on ไว้ตลอดเวลา มีไฟเขียวอยู่ ตู้เย็นก็ใช้อยู่ตลอดเวลา สองปีไม่เคยเข้าบ้าน อยู่ตรงนี้ตลอดเวลา เห็นไหมครับ อ่า โอเคไหม พวกนี้มันก็อยู่ที่การออกแบบระบบครับ บางคันนี่ สายเล็กนิดเดียว แล้วก็ เวลาที่เอามาใช้งานเนี่ย ความร้อนที่เกิดจากสาย ร้อนมาก ร้อนบางทีร้อนจนแตะไม่ได้ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ผู้ใช้เองก็ต้องคอยตรวจสอบด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องทั้งคู่ครับ เขาเรียกว่าสินค้าตามราคา บางทีเราอยากได้ของถูก มันก็ ต้องทำใจนะครับ เห็นไหม ของถูกก็ต้องทำใจ อ่า นี่ให้ดู นี่เปิดเพิ่งเปิดแอร์ แอร์ไม่คอมยังไม่ทำงานเมื่อกี้มันเตะสายหลุด มันก็เลยกินแอมป์นิดเดียว เจ็ดแอมป์ปกติมันต้องกิน สามสิบ กว่าถ้าคอมทำงาน โอเคครับ ก็เป็นไว้เอาไว้เป็น แนวทางสำหรับการที่จะใช้แบตเตอรี่เพื่อความสะดวกสบาย อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ